ของ 60 24 และ 108 ก็จะเป็นการหาหรมธรรมดาเนาะ60 24 และ 108 ลองฝึกการหานิดนึงนะคะ60 24 108 ลงท้ายด้วยคู่ขออนุญาตไปที่เลข 4 เลยนะคะ ได้ 15 6 4 24 6 2 ไอ้ 4 2 เป็น 8 นะคะ 4 7 28 ยังหารได้อีกนะคะ ก็คือหารด้วย 3 นั่นเอง 35 นะคะ 32 และ 39 ข้อนี้หาหรมนะคะอ๋อลืมบอกว่า 529 มันไม่สามารถที่มีตัวมาหารได้ทั้ง 3 ตัวลงตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหยุดตัวเลขที่เราตอบจะตอบเป็นตัว i ก็คือ 4 กับ 3 มี 2 ตัวเอามาคูณกันค่ะ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 นั่นเองนะคะ